เจริญพรนะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ขณะนี้ ที่ วัดบ้านยางใหญ่ กำลังเตรียมงานกำลัง ทำฝ้าย เพื่อใช้ในงานสมโภชพระประธาน นี้ มาหลายคน กำลังทำ ดูว่าทำแบบไหนการทำฝ้าย หลายคนอาจจะยังไม่เคยทำ หรือเห็นแต่ว่าเขาทำไว้เรียบร้อย แต่วิธีทำนี้ ก็มีหลายขั้นตอนด้วยกันต้องใช้คนมากมาย ทั้งทำสายยาวผูกไว้เป็นสั้นๆ ให้เราเรียนรู้ไว้ว่า กว่าจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง ต้องใช้เวลา งานสมโภชวัดบ้านยางใหญ่จะมีขึ้นในวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2563 จะถึงนี้ เหลือเวลานับถอยหลังไปอีกก็ประมาณ 5-6 วัน ก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยม ญาติธรรมทั้งหลาย มาร่วมบุญ เป็นบุญประจำปี มีขึ้นทุกๆปี ของเดือนมีนาคม ใครที่เคยมาแล้ว ก็มาอีกใครที่ยังไม่เคยมา ก็ชักชวนกันมา มาร่วมบุญกันให้มากๆให้เยอะๆ กำหนดการโดยเวลาประมาณก็ประมาณตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา ได้ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ เวลา 19 นาฬิกา ก็ มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 12 รูป ตั้งแต่ระดับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล และเจ้าอาวาสพระสังฆาธิการ 12 รูป มาเจริญพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นเวลา 21 นาฬิกาโดยประมาณ ก็จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ เจ้าคณะตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นองค์แสดงธรรมหนึ่งกัณฑ์ หลังจากนั้นก็ประธานในพิธีสงฆ์จุดเทียนชัย เวลา 21 นาฬิกา 59 นาทีเป็นประมาณ และสวดชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ไปจนถึงประมาณตี 4 ก็จะดับเทียนชัย ตอนเช้าวันที่ 3 ฟังมหรสพตลอดทั้งวัน ฟังมหรสพตลอดทั้งวัน ตอนเย็นก็มีพระสงฆ์ในเขตตำบลยางใหญ่ มาร่วมเจริญพระพุทธมนต์เวลา 19 นาฬิกา ส่วนวันที่ 4 ก็จะมีแห่พระเวสสันดรชาดก รับฟังเทศน์พระเวสสันดรตลอดทั้งวันไปจนจบ ขอเจริญพรมาร่วมบุญ ร่วมบุญกุศลในวันที่ 2 3 4 มีนาคมนี้ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะ เจริญพร เมื่อยบ่แม่ใหญ่นั่งโดนแท้
บ่ บ่เมื่อยดอก นั่งนี่บ่นี่บ่เมื่อยดอก
เออ เฮ็ดแบบสิยาวๆ เลย